นี่นี่นี่
จัดเลยเอ๊ะจะนอนลงทำไม
นี่
ทอง เย้ จัดเลยพี่ทอง จัดเลยทอง
เฮ้ย เฮ้ย ก็ได้ที่ถูเขาสบายตี ไม่ต้องเลยสวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
ครับสวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในยามเช้าๆนะครับกับบรรยากาศที่
ยังไงไม่ต้องพูดมาก บอกว่าให้ดาวเรืองกอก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 
สดใสโอ
นู่น้นู่น
ยสดใสไหนกวักกวักยังไงตื่นเช้ามาก็ได้ขนุนไปหนึ่งลูกแล้วก็กล้วยไปหนึ่งเครือแล้วนะเธอ
ดูตา
ดูตาดูตา
เอ๊ะ
ได้กินของหวานกวักเงินกวักทองเข้าบ้านเข้ากระเป๋าเต็มบ้านเต็มเรือนโอ้โหพี่ทองเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะวันนี้ก็จะได้เลิกงามยามดีพาดาวเรืองไปอาบน้ำกันหน่อยนะ FC หลังจากเนื้อตัวมอมแมมมานานนะอ่ะใช่ไหมเนื้อตัวมอมแมมมานานเลยดูสายตาดูสายตา
มีแต่คนสงสัยเลยดาวเรืองน่ะ
ทำไม
ติดให้หรือเปล่า ติดไหมดาวเรือง
ไม่รู้ ไหนยืนเฉยๆดูนมหน่อยดิ ดูนมก็ดูเหมือนตั้งอยู่นะแต่ไม่รู้ยังไงหรอก FC ตอบไม่ถูก อ่ะจะหน่อย
แล้ว
จะไป
นมเขาไม่ตั้งแล้วจะนมเขาจะทำอะไร
นอนไปเล่ไงไปเอาอ้อยมา
เอ๊ะ ไหนอ้อย
นู่น มันอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เออลืมข่าว นึกว่าไม่มีอ้อย
ทำไมเอาอ้อยก็เอาหญ้ามัดก็ได้นะ มีหญ้า ให้พี่ทองด้วยโอ้โหไปแล้วไปแล้วได้ยินว่าอ้อยกับหญ้ารีบรีบเลยดูกลัวไม่ได้กินดูกลัวไม่ได้กินกลัวไม่ได้กิน กลัวไม่ได้กินครับเออเรื่องกินเรื่องใหญ่เลยนะกับพี่ทองด้วย
ขุดหลุมไปหมดแล้ว
ไม่รู้เล่นอะไรต่ออะไรเลยดาวเรือง
เอาทำยังไงก่อนเอา
ไหนกวักก่อนกวักก่อนสวยๆ ฮึบสวยๆก่อนสวยๆก่อน
ถ้ามีของกินนี้ที่หนึ่งเลย
โอ้พี่ทองก็โอ้โหเกินดูสิครับ FC นู่น เดี๋ยวจะพานางไปอาบน้ำกันหน่อยนะครับทำความสะอาดกันหน่อย ไป
นางไปอาบน้ำอะไรองคลักษ์เยอะเถอะ
มาวู้ เดี๋ยวค่อยกินหรอก
อะไรแต่กลัวไม่ได้กินเลย
จะไงจะไปทางไหนดู พี่ทองขวางเลยพี่ทองขวางเลยฮะ
เออเขาไม่ให้ไปเขาไม่ให้ไป
ทองขวางไว้เลย เราเรื่องบอกขออาบน้ำก่อนคันเนื้อคันตัวแรงแล้วฮะ คันเนื้อคันตัวแรงแล้ว
พี่ทองตามพี่ทองตาม
อ้าว
โอ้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 ลื่นลื่น
มา เยอะขาใส่ก่อนใส่ รีบไปไหนเถอะ
ดูจะไปถูหรือว่าจะไปทำอะไร
เอา
ฮะ
เย้
จะไปถูหรือจะไปขโมยโอ้เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำนานค่ะดูดู ดู อี อีเอาแล้วเอาแล้ว เงือ เวลาอย่างนี้เราทำท่าเฉยๆนะเวลา โดนน้ำไปเราจะอีกแบบนึงอีก
เย้ มา ดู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  ดู
ไม่ได้สนใจพ่อแล้วทุกวันนี้เนี่ย
เย้ดาวเรือง
พูดไปเถอะ
เอ๊ะ มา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  เดี๋ยวใส่โซ่ก่อน มันใส่โซ่ไม่ได้แล้วเผลอไม่ได้เดี๋ยวเข้าป่าขี้เกียจตาม
เข้าป่าที่ไหนแน่แน่แน่ บ่ได้กินดอกตาหังมุนเล่นซื่อๆ เอาอาบที่นี่เอาถู เดี๋ยวเอาถูแรงๆถูออกให้หมดเลยวันนี้น่ะ นี่ไข่ได้รถ10 ล้อหนึ่ง
โอ้ไม่ได้เก็บพี่ชายไว้ให้พี่การเวลาเลยพี่การเวลาบอกจะเอาพี่ชัย ไม่ได้เก็บไว้พี่ชัยพี่การเวลาน้อยใจแล้ว
เอาพี่การเวลาเอาของพี่ทองไม่ใช่บัว
ของพี่ทองก็เอาดาวเรืองก็เอาใครมี
เอาหมดเลยใช่ไหม ก็ดูว่าไหลออกไหลออก ได้เป็นรถ10 ล้อหนึ่ง ต้นกล้วยต้นนี้พี่ทองไม่เท่าไหร่นะแต่ดาวเรืองอ่ะดูมือ
พี่ทองไม่เท่าไหร่พี่ทองมากินต้นหนึ่งแล้วลูกมัน ไป
จะมุดเข้าไปทำอะไรนะเอา
ดาวเรือง
ต้นกล้วยมันกระมุนเบิดสตัว
แม่แม่แม่ แม่
หักเบิด
ถูดิดิถูดิดิ
นะว่าบอกว่ามันเกะกะซะเหลือเกิน ก็เลยจะออกให้หมดนะ อะไรที่รกๆแถวนี้จะออกให้หมดเลย
แม่แม่พอแล้ว
ดูเขาอาบน้ำแล้วก็ยังมาทักทายกันอยู่ โอ้
เอาน้ำเสร็จก่อนเอาน้ำเสร็จก่อน
ทองก็พอพี่ทอง ดูดูดู ดู เล่นเป็นเด็กน้อยไปเลย สนุกแล้วสิท่า เอ้ยแล้วแต่นางจะทำ
ดาวเรื่องเสีย
ไม่รู้จักโต
เสีย
ดูเขาอาบน้ำไปเสร็จแล้วเขาทักทายกันพี่ทองไม่ได้อาบบอกว่าพี่ทองไม่ได้อาบน้ำ บอกว่าดาวเรืองอาบน้ำเสร็จแล้วนะ เขาบอกกันเขาบอกกัน
มา ไปไหนเนี่ยจะไปไหนถอย ถอยถอย
แล้วเวลาเขามาหาเขาแล้วทำไมทำแบบนี้ ไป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 ไว้หลักเลย
มา
ไม่ทำอะไรหรอก
ไปทองขึ้น
อ่ะไปบ้านดีกว่า
ทองขึ้น ดู เรือ ทำเลยแน่จะไปนั่งลงทำไม
นี่นี่นี่ นี่
ทอง เย้
มามามาเล่นตะเลิด เอาโซ่มาผูกขาไปเลย
ทองเดิน ขึ้น เลยทองขึ้นเลยเบนล้างให้พี่ทองไว้
นี่ดูดูดู
ให้พี่ทองทำงานหน่อย
ดูว่าเบนหลังอะไรไป
ทองขึ้น ขึ้นเลย
เสยตุยพี่ทองบอกว่าไม่สนแล้ว
ขึ้น ทองมา ขึ้นสูงฮึบ สูงเลยสูงเลย
พี่ทองบอกว่าผู้สาวอะไรอย่างนี้
ไปเลย ฮึบ จัดเลยพี่ทอง จัดเลยทอง
เฮ้ย เฮ้ย ก็ได้ที่ถูเขาสบายตี ไปไปไปไม่คือ <coughs> มา เราเรื่องไปไว้ดีกว่าไม่คือไม่คือ
ทองเอ้ย
เนาะ
เองไม่ได้พ่อเลยว่ะ เองได้ครึ่งพ่อเลยเองสุดยอดเลยทอง
เวลาอย่างนี้แหละก็มาแล้วเดินตาม อะไรก็ไม่ได้ครึ่งพ่อไม่ได้ครึ่งพ่อ พ่อก็ทำอะไร
นอน
เนาะไม่ได้ครึ่งนอนหรือว่าไม่ได้ครึ่งทำงานนะ
เดิน ไม่ได้ครึ่ง นอน
ใช่ไหมดาวเรือง
ยกขาซ้าย
เอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว เป็นยังไงทีนี้สบายเนื้อสบายตัวไหม ฮะ สบายไหมเล่นเหมือนเด็กเลยไม่รู้จักโตเลย
ปลอมเลยนี่ตัวแทนก็ปลอมเลยนี่ ตัวแทนก็ปลอมเลยนี่
เล่นอะไรตัวเองโตเป็นสาวแล้ว
บอกให้
ผสมพันธุ์ก็ผสมพันธุ์มาแล้วยังจะมาเล่นเหมือนเด็กเลย ไหนจะเอาอะไร ฮะขอใหม่ขอใหม่อาบน้ำเสร็จแล้วขอใหม่ มีเสียงด้วย จะเรียนแบบพี่ทองละอะไรนะ อันนี้ปากน่ะ เป่าปากน่ะ นั่น
จิต
จะเรียนแบบพี่ทองแล้ว
อยู่ด้วยกันก็ต้องเหมือนกันสิ
เนี่ยเนี่ย นั่นได้ยินไหมได้ยินไหมคะได้ยินไหมนู่น <laughs> ดาวเรืองเอาจ้าไหมจ้าไหมเร็ว จ้าเร็วๆจ้าไหมจะกินหญ้าไหมนี่จะกินหญ้าไหม เร็ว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  โอ้อาบน้ำเสร็จแล้วสั่งไม่ได้เลย ดูคันคันคันเวลาอย่างนี้ละคันดูคัน เวลาให้ไปอาบน้ำให้ถูเลยไม่ยอมถูเลย คันจริงๆ แน่แน่แน่ แน่ นู่นได้ยินได้ยินได้ยินว่าพ่อแปลอ้อยนู่นนู่น นางนี่สุดยอดเลย เอาจับ ทำไมเป็นตาอร่อยแท้ ไปดูพี่ทองไปดูพี่ทอง นางก็ได้กินแล้วทีนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ